Hello everyone สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีนะคะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษครูไก่อีกเช่นเคยนะคะสำหรับนักเรียนป .ห้า นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อยอดจากชั่วโมงที่แล้ว ชั่วโมงที่แล้วคุณครูให้เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในการแต่งประโยคนะคะ ในเรื่องของเอ่อ what does he do what does she do อยู่นะคะค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทบทวนแล้วเราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ที่เด็กๆได้ทำไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคนะคะอ่ามาแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ What does he do นะคะ ก็เขาทำอาชีพอะไรนะคะ ใช้กับผู้ชายนะคะ เวลาเราจะถามว่าผู้ชายคนนี้ทำอาชีพอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ แล้วถ้าเป็นผู้หญิงล่ะคะ เราจะใช้อะไรอ่าตามไปดูกันเลยค่ะ What does she do? What does she do? อ่า นี่ก็คือที่เราเรียนเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ต่อกันเลยนะคะ การที่เราจะถามอาชีพนะคะ ว่าเขาทำอาชีพอะไร เราใช้คำว่า What does he do? เวลาตอบนะคะ He is a doctor. He is a teacher. He is a shop assistant อะไร He is a pilot ก็ว่าไปนะคะ นี่เรายังอยู่ในขั้นของการทบทวนนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ สไลด์ต่อไป เมื่อเจอผู้หญิงนะคะ เขาทำอาชีพอะไร เราจะถามว่า What does she do? What does she do? She is a doctor. She is a teacher. She is a shop assistant. Blah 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 เยอะแยะมากมายนะคะ ที่เราได้เรียนมานะคะ ค่ะ เรามาดูเลยนะคะ ตัวอย่างแรกจำกันได้ไหมคะ Pilot Pilot. What does he do? He is the pilot. What does he do? He is the pilot. สไลด์ต่อไปค่ะ นี่คืออะไรคะ What does she do? What does she do?
She is the shop assistant. She is the shop assistant. อ่า นะคะ เราก็ทบทวนนะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ อ่า คราวนี้เรามาถึงในช่วงของแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ Let's check the answers. เรามาตรวจแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วคุณครูให้เด็กๆทำไปแล้วนะคะ สองข้อนะคะ แล้วเด็กๆก็ทำเพิ่มอีก กี่ข้อคะ อ่า taxi driver, shop assistant, reporter, football player, police officer, doctor, teacher โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เฉลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเมื่อกี้นี้นะคะ เด็กๆก็ทำใส่สมุดนะคะ เด็กๆดูแล้วก็ตรวจตามคุณครูไปได้เลยนะคะ Pilot อ่า What does he do? เขาผู้ชายทำงานอะไร เด็กๆต้องบอกความหมายคุณครูด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรค่ะ เวลาเฉลยเราตอบว่ายังไงคะ He is the pilot. He is the pilot. เขาเป็นนักบิน อ่า โอเค ตรวจถูกกันไปได้เลยนะคะ เรามาดูข้อต่อไปเลยค่ะ Taxi driver. Taxi driver. อ่า ทำถูกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เราจะแต่งประโยคว่าอย่างไร What does he do? What does he do? เขาผู้ชายอ่ะทำงานอะไร ตอบยังไงคะ He is a taxi driver. He is a taxi driver. เขาเป็นคนขับรถแท็กซี่นั่นเองนะคะ ถูกต้องกันไหมคะ ตรวจถูกให้ตัวเองเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ Shop assistant. Shop assistant. อ่า เราจะแต่งประโยคว่าอย่างไร อ่า What does she do? เขาผู้หญิงทำงานอะไร เพราะเราดูในภาพด้วยนะคะ ที่ที่เราได้ทบทวนกันไปนะคะ What does she do? เขาผู้หญิงทำงานอะไร She is the shop assistant. She is the shop assistant. เขาเป็นพนักงานขายของ เขาเป็นผู้ช่วยขายของ เขาเป็นคนขายของ เขาเป็นคนขายสินค้า ได้หมดเลยค่ะ โอเคนะคะ ถูกกันไหมเอ่ย ได้กี่คะแนนแล้วคะ อ่า ต่อไปไปดูข้อที่สี่เลยค่ะ ง่ายใช่ไหม อย่าลืมให้คะแนนตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ Reporter Reporter อ่า เดี๋ยวเรามาดูคำถามกันนะคะ What does she do? What does she do? เขาผู้หญิงทำงานอะไร She is a reporter. She is a reporter. เขาเป็นนักข่าว เขาเป็นผู้รายงานข่าว ใช่ค่ะ อ่า ถูกไหมคะ ตรวจถูกให้ตัวเองเลยนะคะ ต่อไปค่ะ Football player. Football player. อ่า What does he do? What does he do? เขาผู้ชายทำงานอะไร He is the football player. He is a football player. เขาเป็นนักฟุตบอลนะคะ นี่ก็คืออาชีพของเขานะคะ ถูกกันไหมเอ่ย ตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อหกค่ะ Police officer. Police officer. อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะถามว่ายังไง What does he do? What does he do? เขาผู้ชายทำงานอะไร He is a police officer. He is a police officer. เขาเป็นตำรวจนั่นเองค่ะ ไหนใครอยากเป็นตำรวจบ้าง อ่า ต้องจำให้ได้นะว่าตำรวจภาษาอังกฤษว่ายังไง ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป Doctor. Doctor. โอเคค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ What does she do? What does she do? เขาผู้หญิงทำงานอะไร She is a doctor. She is a doctor. เขาผู้หญิงคนนั้นก็เป็นคุณหมอนั่นเองนะคะ ถูกบ้างเอ่ย ถูกกันบ้างไหมคะ อ่า คุณครูจะไปข้อต่อไปเลยนะคะ Teacher Teacher อ่า อาชีพนี้เด็กๆอยากเป็นกันไหมคะ อ่า เรามาดูกันเลยค่ะ What does she do? What does she do? เขาผู้หญิงทำงานอะไร She is a teacher. She is a teacher. เขาเป็นคุณครูนะคะ คุณครูขออภัยด้วย ให้นักเรียนแก้ด้วยนะคะ เขาเป็นคุณครูนะคะ ไม่ใช่นักบินนะ เขาเป็นคุณครูนะคะ teacher ก็คือคุณครูนั่นเอง คุณครูอาจจะให้นักเรียนแก้ไขคุณครูด้วยสำหรับว่านักบินนะคะ อันครูอาจจะไม่ได้แก้สไลด์ให้เด็กๆแก้สไลด์ไปเลยนะคะ เขาเป็นคุณครูค่ะ ข้อต่อไปค่ะ หมดหรือยังเอ่ย โอเคค่ะ นี่ก็คือการเฉลยนะคะ การทำแบบฝึกหัดของเด็กๆที่ได้ทำไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนาะ คุณครูหวังว่าเด็กๆนะคะ คงจะได้รับการเรียนรู้แล้วก็มีการพัฒนานะคะ ทั้งการอ่านออกเสียง ทั้งการฝึกคำพูดนะคะ การหัดพูด การออกเสียงคำศัพท์ การแต่งประโยคนะคะ ซึ่งเป็นประโยคง่ายๆเนาะ เด็กๆก็ลองทบทวนฝึกฝนนะคะ ลองให้คะแนนตัวเองนะคะ ว่าเราทำถูกทั้งหมดกี่ข้อ ถ้าเด็กๆยังทำไม่ถูกนักเรียนก็กลับไปแก้ไขนะคะ ทำให้ถูกนะคะ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สนุกไปด้วยกัน สำหรับวันนี้คุณครูไก่ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ See you later. Goodbye. สวัสดีค่ะ